กับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับอันนี้ก็ฝรั่งนะครับ ผมซื้อมาเพิ่นบอกว่าเป็นแดงจักรพรรดิว่าซั่นได้ลูกผมก็หัวแต่เห็นลูกลูกลูกใหญ่เต็มที่มันนะครับ อันนี้ลูกใหญ่ที่เด็ดออกมานะ แต่ว่ามันมีลูกหน่อยมันอยู่นะครับ เนี่ย แดงสวยมากนะครับ ก็บ่เคยกินจักเทื่อนะครับบ่รู้เป็นอย่างไรคือกัน เดี๋ยวลองพาให้ผมใส่ในบ่รู้คือกันว่าเป็นอย่างไรคือกัน นะครับ ห่อไว้อยู่นะครับ ข้างล่างก็มีอีกหน่วยหนึ่งนะครับนี่ ต้นหน่วยหน่อยๆอยู่นะครับ บีบเบิ่งนี่
นี่
นะครับหน่วยหน่อยอยู่นะครับ นี่ต้นแดงจักรพรรดิเบิ่งมันเป็นอย่างไรเอาพาทางในเบิ่งหน่วยนี่สุกแล้วนะครับ มันมีกลิ่นออกมาแล้วนะครับ กลิ่นสุก ก็สิ
ดูไม่ทัน
ทางในก็สิเป็นเบิ่งบ่ทันนะ
อุ้ยในไม่มีเลย
โห บ่มีในเลย
เป็น
นะครับ
เป็นสีเปลือกมังคุดอะ
อืมสีเปลือกมังคุดเอาสวยเลยนะครับ สวยเลยมาพากินเบิ่งนู่นเป็นอะไรนะครับ อ่ะนะครับ อืมนะครับ แต่มันสุกแล้วนะครับแต่แต่บ่ได้กินตอนกรอบ
เม็ดไม่มี
นะ เม็ดเม็ดรู้มีเม็ดเป็นคล้ายๆหงเป่าซื้อไปเลยนะครับ อ่าเป็นคล้ายๆกิมจูไปเลยเม็ดนะครับ เม็ดหน่อยนะ อืม แต่ลูกมันสวยมากนะครับ อืม
หวานปะ
บ่หวานว่ะ อืม บ่หวานหรือมันสุก
ไม่ปกติถ้าสุกมันต้องหวาน
อืมมันจางๆจังหน่อยบ่แซ่บปะ
หอมอ่ะ
ถ้าหอมๆครับเวลาสุก
หอมมาก
ต้อง ต้องรอให้ซุมนี้ใหญ่แล้วก็รอเบิ่งช่วงอ่า มันกรอบๆเบิ่งผมก็บ่ได้นับมื้อบ่ได้นำเบิ่งบ่ได้เบิ่งมันเลยนะครับ มาเห็นอีกทีหนึ่งก็สุกไปเลยนะครับ มาเห็นอีกทีหนึ่งก็สุกเลยนะครับ นี่ลูกเต็มมันนะครับกดแตะซูมให้แล้ว นะครับ อืมเนี่ย มาเห็นอีกทีหนึ่งก็ลูกเต็มมันเลยนะครับ นะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้รสชาติก็พอได้นะครับก็ก็บ่ถือว่าแซ่บนะครับ <laughs> สำหรับผมนะครับเดี๋ยวสิลองขยายเบิ่งนะครับมี
ต้องรอกินลูกกรอบมันจะอร่อย
อืมเดี๋ยวลองกินลูกกรอบเบิ่งเดี๋ยวลองขยายเดี๋ยวสิได้ตอนไว้เบิ่งนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ